สวัสดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ChickyPie ได้มาถึงที่ Cartoon Network สวนน้ำนะคะที่พัทยาค่ะดูจากด้านหลังของ ChickyPie นะคะทุกคนเห็นไหมคะคนเยอะมากเลยนี่ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยว ChickyPie กับพี่เป็นต่อจะพาทุกคนทัวร์รอบๆนี้นะคะไปค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมรถจากการไปมีการคอสเพลย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปดู
ต้อนรับชิคกี้พายด้วย Ladies and gentlemen, welcome ChickyPie on the stage right now.
ชิคกี้พายไปที่ฟู้ดวิวนะคะ ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ด้านโน้นค่ะ ไปตามชิคกี้พายมาเลยค่ะไป ทุกคนค่ะที่นี่นะคะ นอกจากมีพิซซ่าแล้วก็จะมี อาหารอิตาเลียนค่ะ Western นะคะ นี่ค่ะเห็นหน้าตามันไหมคะว้าวน่าทานมากอ่ะเฟรนช์ฟรายใหญ่มากเลยนะคะ ว้าว เดี๋ยว ChickyPie จะขึ้นไปเล่นบนโน้นด้วยนะคะ พร้อมกับพี่เป็นต่อค่ะ
นี่นะครับ เราก็จะ ขึ้นไปเล่นเครื่องเล่น
ได้เราขึ้นมาข้างบน ChickyPie กลัว
เอ้ยไม่ต้องกลัวมาพี่เป็นต่อไม่ต้อง
นะคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่บนนี้เลยค่ะนี่ค่ะต้องต่อคิวตรงนี้นะคะ แล้วก็สูงมาก
I know the time is right.
นี่ค่ะ นี่เราต้องลงตรงนี้นะคะ
And I know, and I know, and I know, and I know we're perfect, you and I. And I know that I don't, and I don't, and I don't giving up without a fight.
มา พยายามจับอันนี้ไว้แน่นๆนะครับ
พี่เป็น
พร้อม
อ๋อ โอเคเสร็จแล้ว
ไปเล
Let us detonate tonight.
ย ช้าช้า
ไม่ได้แล้ว ชิคกี้พายกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องกลัวมาแล้ว ไปก่อนแน่นๆก่อนแน่นๆอ่ะอันนี้น่ากลัวแล้ว เออ
Let us detonate tonight. Let us detonate tonight.
เป็นไงบ้าง เรายังมีชีวิตอยู่กัน
ชิคกี้พายมีชีวิตอยู่ได้อะ
เอาไว้เดินด้วย
พี่เป็นสายชิคกี้พายอยากเป็นหัวหัวมากมากมาก
ไปเลยเราไปเล่น
ว้าว โอ้ย พี่เล่นได้ไง ว้าวทุกคนค่ะพี่เป็นต่อเล่นได้ไง เดี๋ยวพี่เป็นต่อจะพาทุกคนไปโซนโน้นนะคะ จะมีเวทีแล้วก็มีการจำลอง
ใช่ครับเป็นเป็น wave เป็น
อ่าเป็น
wave เป็นคลื่นเป็นคลื่นใช่ครับ
เป็นน้ำทะเล ใช่ไหมโอเคไปค่ะ
เป็นเหมือนชายหาดด้วยนะ มีชายหาดนะครับ แล้วก็มีคลื่น
นี่ค่ะ ด้านโน้นจะเป็นเวทีนะคะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะพาทุกคนไปอีกเวทีหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ไปด้านโน้นเลยค่ะ ทุกคนคะชิคกี้พายขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเที่ยวแล้วก็มาร่วมสนุกกับชิคกี้พายในวิดีโอนี้นะคะชิคกี้พายต้องขอขอบคุณสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กขอขอบคุณสปอนเซอร์ของชิคกี้พายนะคะที่ได้ทำให้ชิคกี้พายได้มาเที่ยวที่พัทยาแล้วก็มาเที่ยวที่สวนน้ำนี้นะคะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะโอเค ขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมกด subscribe ChickyPie แล้วก็ Balloonie TV นะคะพี่เป็นต่อค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ
เราสองคนไปแล้วนะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ